สวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำปั๊มหอยโข่ง สอง นิ้วนะคะ ปั๊มเป็นเหล็กหล่อนะคะ ความโต สอง นิ้ว เป็นปั๊มน้ำลูกปืนทำจากเหล็กหล่อ ยี่ห้อ เค เอส เอ นะคะ ใช้ชนเครื่องเบนซิน ดันน้ำได้แรงและไกล แข็งแรงค่ะ ทนทานรุ่นนี้ เนื้อเนื้อเป็นเหล็กหล่อปานีตค่ะ ภาพนี้จะถ่ายจากของจริงนะคะ แป้นจับมีสี่รูใช้กับเครื่องยนต์เบนซินห้าแรงได้ ขนาดแกนเพลาที่สวมเข้าไปก็จะโต สิบเก้า มิลใช้กับเครื่องยนต์เบนซินได้ ใบพัดขนาดใหญ่ทำจากเหล็กหล่ออย่างดี ดูดน้ำลึก แปดถึงสิบสอง เมตร ส่งน้ำได้ไกล สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร ส่งน้ำได้สูง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร มีที่อาจารบีให้พร้อม ท่อนำส่งสามารถปรับหมุนได้รอบทิศ ซีลและลูกปืนหรืออะไหล่จะหาเปลี่ยนได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ใช้งานกับเครื่องสูบน้ำเข้าไร่เข้าสวนหรือสปริงเกอร์ใช้ได้เป็นอย่างดี ดันน้ำได้แรง ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อปั๊มหอยโข่ง สอง นิ้วยี่ห้อ เค เอส เอ สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ